สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เสื้อคอกลมนะคะ ลูกไม้ฝรั่งเศสค่ะ งานแต่งคอดอกกุหลาบนะคะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีแดงเลือดหมูนะคะ แดงเลือดหมูนะคะ แดงเข้มๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แดงเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นคอกลมนะคะ แต่งคอดอกกุหลาบจ้ะ แล้วก็ตรงแขนก็จะแต่งคอดอกแต่งดอกแต่งดอกกุหลาบอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ปลายแขนก็จะเป็นลักษณะระบายแบบนี้ค่ะ คุณคุณลูกค้าใส่ระบายระบายแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนค่ะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนค่ะแบบนี้เลย สีที่แม่ค้าใส่คือสีเลือดหมูนะคะ จัดเข้ากับผ้าถุงสีเลือดหมูแบบนี้นะคะ มีไซส์ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบ แล้วก็ ห้าสิบสอง นะคะสำหรับรุ่นนี้มีหลายสีนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าส่งสีให้ดูนะคะ คุณลูกค้า เวลาสั่งสินค้าก็บอกว่าเสื้อคอกลมนะคะ คอกลมลูกไม้ฝรั่งเศส งานแต่งคอดอกกุหลาบนะคะ ก็จะได้เป็นรุ่นนี้ไปเลยนะคะ คอกลมลูกไม้ฝรั่งเศส แต่งคอดอกกุหลาบนะคะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีเลือดหมูค่ะ อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ แม่ค้าส่งสีให้ดูนะคะ ลูกค้าดูท้ายคลิปได้เลยจ้ะเนี่ยค่ะ สีสวยสีหวานมาก สีแบบ นะ สีแปลกสีสวยมากค่ะ คุณลูกค้าสีแปลกมากมากเลย บางทีสีฟ้าสีส้มสีชมพูนะคะ ฟ้าส้มชมพูเนี่ยคือเยอะนะคะ สีนี้คือสีเลือดหมูค่ะ สีสวย งานตัวนี้จริงๆบอกเลยว่าสวยทุกสีนะคะ สวยทุกสี แต่ว่าเวลาแม่ค้าใส่ขึ้นมาแล้วคือจะสวย เพราะว่าสีจะดูสดใสและดูสวยนะคะ บางทีเสื้อผ้าเวลาเราแขวนอยู่ในร้านนะคะ อย่างเช่นแม่ค้าแขวนอยู่ในร้านเยอะค่ะ แต่พอเวลา เยอะแล้วก็เวลาลูกค้ามองอาจจะตาลายมองไม่เห็นแบบไม่เห็นอะไร แต่พอเวลาเราใส่เสื้อสวยนะคะ ก็จะใส่สวยเหมือนกันนะคะ บางทีเสื้อนะคะ เวลาแขวนแล้วสวยกับใส่แล้วไม่สวย แต่พอเสื้อที่แขวนไม่สวยนะคะ เวลาเราใส่ก็สวยแบบนี้เลยนะคะ เสื้อทรงสวยๆเชิญได้เลยนะจ๊ะ เวลาลูกค้าสั่งสินค้าก็แจ้งแม่ค้าได้เลยนะจ๊ะ มีไซส์ สามสิบหก จนถึงไซส์ ห้าสิบสอง ค่ะ ราคาตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ผ้าถุงผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ จัดเข้าชุดแบบนี้ชุดละ สองพันสามร้อย บาทเรียบร้อยเลย ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งผ้าถุงไปเลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ